การเตรียมพร้อมแอปเป๋าตังสำหรับลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสองห้าหกแปดที่จะเริ่ม ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับ ท่านต้องยืนยันตัวตนล็อกอินให้เรียบร้อย ท่านถึงจะไปสู่ขั้นตอนการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสได้นะครับ ซึ่งคนที่เคยมีแอปเป๋าตังแต่ลบไปแล้วนะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปเป๋าตังและกรอกข้อมูลเลขบัตรประชาชน เลขเบอร์โทรศัพท์ และทำการสแกนใบหน้านะครับ ซึ่งหากยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าสำเร็จ ท่านก็ใช้แอปเป๋าตังได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีช่องคนละครึ่งพลัสขึ้นมา ท่านก็เตรียมพร้อมกดลงทะเบียนเริ่ม ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับ แต่หากสแกนหน้าไม่สำเร็จ ท่านก็ต้องไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยสีเทา หรือไปที่สาขาของธนาคารนะครับ โดยนำบัตรประชาชนไปด้วย ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเคยมีแอปเป๋าตังลบแอปเป๋าตังไปแล้ว แต่มีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไม่ตรงกับเบอร์เดิมที่เคยใช้ผูกแอปเป๋าตัง ถ้าเป็นกรณีนี้ท่านต้องนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่สาขาของธนาคารกรุงไทยนะครับ เพราะมีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่เคยมีแอปเป๋าตังแต่ลบไปแล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาทำการยืนยันตัวตนใหม่ได้ หากใช้เบอร์เดิมอันนี้ก็อาจจะเร็วหน่อย แต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ต้องไปที่สาขาของธนาคารนะครับ เน้นย้ำนะครับ รีบยืนยันตัวตนล็อกอินในแอปเป๋าตังให้สำเร็จเรียบร้อย เพื่อที่จะได้เริ่มลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสองห้าหกแปด ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ได้อย่างสะดวกรวดเร็วเลยครับ